แง่ลูก พุทธฟ้าผ่าทงดาวได้มาอยู่บ่
มา
ปล่อยขามาใส่ได้มาอยู่บ่
ของมันอยู่แต่ละมาพี่
มาเบิด
หมูหมาเป็ดไก่ได้มาอยู่บ่ พวก สาวทำหน่อยได้มาอยู่บ่
มาเบิด
โอ้
นี่เลยนี่นี่
โห
มาแม่นบ่เออได้มาเบิ่ง
นี่ เออ
แนว
มาพี่เจ้าของเฮือนน่ะมาพี่
โอ้ยคันสิมาคำมาพูดอีหลีกะ
ไปพุ่นไปพุ่นย่าย
มันดีในเฮียนหลังนี่สังเกตเบิ่งเด้อ บ้านหลังนี้บ้านดีบ้านบ้านไม้แก้ปูนปูนแก้ไม้ไม้ปูนแก้เหล็ก เสานี่ชื่อว่าเท่าคำกัง ตั้งชื่อว่านั่งคำโต ป่องรอหังลิ้นชื่อว่านั่งคำไหล บันไดชื่อว่าเท่าสมยง ตรงชื่อว่าเท่าองอาจแป้นกาดนี่นั่งบุญเย็นฟ้ากับเส้นชื่อว่านั่งจอไม่อกไก่นี่มันมีแต่คนอยากมาตุ่มมามาโฮมบ้านนั้นใครทุกขึ้นแล้วมีแต่คนอยากมาอยู่ บ้านคำบ้านคูนบ้านเก่งอีหลีโอ้ตอนที่ขึ้นอีหลีก็ให้คารวะบันไดก็เด้อไปไงภาพเด้อ
มามามาคารวะ
ให้คารวะบันไดก่อนเด้อ
มาพี่มาพี่ เราเห็น
โอ้ยสาธุสาธุเด้อแม่บันไดแก้วปวดดูท้องเที่ยวท้องผู้ผู้เล็กลงหน่อยปีนขึ้นในดองลงเงื่อนข้ามขึ้นเทิงเฮือนเจ้าจะไรไหลกับภาพที่บอกให้มากขึ้นสิไรนี้ไปดอกสาธุสาธุ
เอิ้นเอาเอิ้นเอาเงินเอาทองเอิ้นเอาโศกเอาลาภมาเด้อไงเด้อ
สา เออ แม่ เอาเงินมาพ่อมาลาบเอา
เอาวันนี่ล่ะนี่เด้อนี่งวดวันที่หนึ่งนี่เด้อ
สี่ห้า
เอาแห้งๆเลยเด้อไง
แห้งเลย
เออ เอานี่ละเอานี่ละ มาขึ้นมาก่อน ขึ้นมา หาเงินหาทองมาเอาโชค
ไปเพื่อนให้ขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้เพื่อนอนุญาตแล้วครับ เขาในบ้านกันเนาะครับเนาะ เขาในเบื้อนแล้วครับ
พ่อแม่อยู่ไหน
เป็นบ้านหลังใหญ่เนาะครับเนาะ
สามมาปูเอาเสียมาพอ ตาเที่ยงกับมา
พี่นี่ขึ้นบ้านใหม่ครับเพื่อนๆ ขึ้นบ้านใหม่ทั้งอีสานบ้านเฮาเนาะ พอผ้าเพิ่นกำลังเสื่อน อันนี้ขึ้นเนาะครับเนาะ เป็นประเพณีขึ้นบ้านใหม่อีสานบ้านเฮาครับเพื่อนๆเนาะ